สวัสดีครับ ก็พามาชมขั้นตอนที่ร้านครับ ก็ก่อนอื่นก็ถอดล้ออะไหล่ก่อนครับ ก็เอาผ้ารองนะครับกันเป็นรอยนะครับ ก็ถอดล้ออะไหล่ครับ เดี๋ยวล้างอัดฉีดกันครับผม ก็นี่เป็นพื้นเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้พ่นกันสนิมช่วงล่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราล้างอัดฉีดกันก่อนครับ ก็ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปยกขึ้นลิฟต์กันครับ หลังจากล้างเสร็จแล้วก็ก็มาถอดล้อนะครับ แล้วก็มาเก็บงานอีกทีนึงครับ ตามในซุ้มล้อนะครับ ล้ออาจจะบังอยู่นะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากพ่นเสร็จแล้วครับ ให้ดูผลงานสวยๆครับ ก็พ่นเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปต่องานเคลือบแก้วนะครับ ก็ตอนใส่ล้อครับ ก็คันปอนให้ทุกล้อนะครับ ครับก็มาห้องเคลือบแก้วต่อครับ ก็มาทำการเตรียมผิวนะครับ ก็ขัดนะครับทุกชิ้นส่วนนะครับ เตรียมพื้นผิวก่อนลงน้ำยาเคลือบแก้วนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากลงน้ำยาเคลือบแก้วนะครับ ก็จบงานแล้วครับ ส่งรถลูกค้าได้แล้วครับ ก็ท่านใดครับสนใจครับ อยากพ่นกันสนิมช่วงล่าง หรือว่าอยากจะเคลือบแก้วนะครับ ออกรถใหม่ครับ คิดถึงเรานะครับ ร้านนาคูคาแคร์นะครับ นิวคาแคร์เพชรบุรีนะครับ ก็จบงานสวยๆครับ